OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิวBernardo Silva นะครับผม Bernardo Silva 29 ปีของโปรตุเกสนะครับเป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะแต่เป็นปีกขวา จริงๆก็ยืนกลางรุกได้แหละนะแต่ขอเล่นตามตำแหน่งแล้วกันนะปีกขวา Bernardo Silva เกมรุก 86 ball control 97 เลี้ยงบอล 95 และบอกกับตัว 96 ก็ถือว่าโคตรดี แต่มันมีเวอร์ชันที่ดีกว่านี้อยู่นะ ก็คือตัวที่อยู่ในเพ Epic ไม่โคตรดีอันนั้น แล้วก็ตัวธานอสนะครับผมสองสั้น 89 ก็ถือว่าดี น่าจะดีสุดละมั้งสองสั้นเนี่ยนะของ Bernardo Silva นะเปิดบอล 82 จบสกอร์ 82 ความโค้ง 83 aggression 81 เกมรับ 73 ได้เกมรับด้วยนะ engagement นะฮะ speed 77 speed ต้น 89 เลยนะครับผมพลังการยิง 84 balance 93 แล้วก็ stamina 92 นะฮะ booster สีเขียว สับขาหลอกดับบอลข้ามหัว cut back turn ปั่นโค้งยิงไกลยิงไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่อง เปิดริมเส้นแล้วก็ใส่ก้อยนะ Bernardo Silva นะครับผม ปีกขวาแต่เป็นสร้างสรรค์เกมนะ ไปสร้างสรรค์เกม 101 นะ stat สูสีเท่ากับตัวไม่เท่าหรอกเกือบเกือบนะสูสีเกือบเกือบตัว Showtime ล่าสุดอะที่มี skill จ่ายเทพอะนะครับผม เกือบเกือบเลยแหละผมว่า เกือบเกือบเลยจริงๆนะครับผมแต่เวอร์ชันเนี้ยจ่ายบอลดีไม่เท่า Showtime หรอก Showtime จ่ายบอลดีด้วย แล้วก็มี skill เทพด้วยก็ถือว่า Showtime ดีกว่าเยอะเอาจริงอะ Showtime ดีกว่าเยอะนะแต่ถ้าเทียบระดับ feature ด้วยกันเนี่ย มันก็จะมีพวกที่อยู่ใน Epic ตัวธานอสแล้วก็ตัวเวอร์ชันนี้แหละที่น่าเล่นนะครับผมโอเคไปอีเวนต์แจกทองนะครับผมของโปรตุเกสไปครับผมลุยโอเค เกมแรกนะครับผม Bernardo Silva นะจะมีจ่ายจะมียิงไหมนะจะมีจ่ายจะมียิงไหมแต่น่าจะเล่นดีแหละผมว่า น่าจะนะน่าจะมี skill แทงบอลทะลุช่องมี skill เปิดริมเส้น ก็น่าจะดีนะ ก็น่าจะดีนะนะมาเกมเริ่มนะดักได้สวย ไปเบร์นาโดวิ่งแล้วหูเกือบหลุดเหมือนกัน วิ่งสวยเลยฮะ มาที่โจต้าฮะเบร์นาโดซิวา คืน ไปครับผมคานเชโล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 เบร์นาโดวิ่งประคองอยู่แต่ยังจ่ายไม่ได้ฮะ ยังจ่ายไม่ได้ เอ้า เสียบอลเฉยคานเชโลเบร์นาโดซิวาฮะ สั้นๆเข้ากลาง
Moving forward with momentum.
เข้ากลางรูเบนเนเวส
He'd be my pick too.
มาที่โจต้าก็ยังไม่ถึงนะครับผม
It's going to be all about how they get.
เดี๋ยวดูดักได้ฮะ โจต้าไปโจต้าไป
Portugal are looking to break at pace.
โจ ต้า โจต้าต้องจ่ายแล้วอะจ่ายยังไม่ผ่านนะ ปั๊มมาได้ที
Oh, there is a look that says it all.
เบรโดให้โรนัล โดก็ยังไม่หลุด
Crisp stare.
นะครับผม
Well, that's down to...
บรูโน่ฮะเบรโดซิวาแทง
And it's Bernardo Silva.
ทะลุ
Now it's Diogo Jota.
ช่องโจต้าเข้าซ้ายโอ้โหคมกริบ นะเท้าซ้ายโจต้าคมกริบเลยนะครับผมแอสซิสต์โดยเบรโดซิวานะฮะโอ้
That looks like a preconceived plan.
โหเอาด
Win the ball and then unleash.
ี เล่นดีเหมือนกันนะเบรโดซิวาจ่ายได้โอ้โห
They have what they wanted,
มาวะ นะมา วะเกมนี้
the first breakthrough.
ปั๊ม
I think for them to get their noses in front away from home is brilliant.
มา ได้ คืน
It means home fans will demand a response.
แล้ว รอ แล้วแทง ยังไปให้คานเชโล
João Cancelo.
มา มีเบราโดอยู่ข้างหลังแล้วก็
Bernardo Silva.
โค้งๆขึ้นโมงยังไม่ถึงฮะคานเชโลอีกที กลับมาที่เบราโด ซิวา
It's a good ball out wide.
เข้าขวาโค้งๆเข้า ในโดโมงก็ยังไม่ได้ฮะเดือดจริง
Trusted again.
เดือดจริงนะฮะมาฝั่งนี้ก่อน รูเบนเน เวส
Gets into some space.
เลอาฮะ ให้โดยิงเรียบร้อยโอ้โหกว่าจะได้
It's a goal!
นะครับผมเฮ้ย เบรนาโดมันก็ดีของมันนะถึงมันจะไม่ได้อยู่ตรงกลางแต่อยู่ริมเส้นก็ดีเหมือนกันนะอยู่ริมเส้นก็ดีนะ สร้างสรรค์เกมได้เยอะ
Speed of thought, speed of arm down.
เบรนาโดซิวาฮะ
But they'll need to do that pretty quickly.
เหมือนมันกักกันว่ะ
It's composure from here.
นะ
React.
บรูโน่ เบรนาโดมีคนวิ่ง
It's the sort of situation they'll want to capitalise on now.
เข้ากลางก่อนแล้วกันโอ้โหเข้ากลางยังติดบล็อกฮะ คานเชโลฮะ เบรนาโดซิวาไป โอ้โหโคตรโล่งไปดี
Passing is crisp and sharp.
คนเดียว
Bernardo Silva, and he's managed to get free.
โดไม่วิ่งปั่นเองและการติดบล็อกอย่างได้อยู่เลเอา
And Bernardo Silva!
เอ้าเลเอา
Oh, the ball's run loose here.
ทำอะไรวะน่ามาอย่างนี้รูเบนเนเวสยิงก่อนละกันก็ไม่ได้ลุ้นเลยนะครับผม
Turns and goes back. Got a shot away!
<laughs> ไม่ ได้ลุ้นเลยนะ
No, not quite.
เบรนาโดเล่น ดีเลยว่ะ
It was more possible than probable, and
เล่นดีเลยเล่นดี เลยโจต้าฮะโจต้ามีคนวิ่งคานเชโล
João Cancelo.
คืนเบอร์นาโด มาที่โจต้าแหมยังไม่ถึงเบาไป
Bernardo Silva does have an assist to his name.
หน่อย ดักได้อยู่ดักได้อยู่ จบ เกมครึ่งแรกนะครับผม
And we hit half-time. How's the first half compared with your expectation?
ถือว่าเล่นดีพอ สมควรนะเบร์นาโดซิวานะครับ ผม
Well, they had their opponents reeling in that half, Peter, and the break may influence the change somehow, but
ขึ้นเกมฝั่ง ขวาค่อนข้างดีมากเชื่อมเกมก็ดี นะจ่าย สวยนะครับ ผม
don't hold me to it.
ครึ่งแรกผ่านไปนะครับผมต่อครึ่ง
Portugal in control at half-time,
หลัง
2-0.
นะไป เหมือนจะหลุดว่ะ เหมือนจะหลุดว่ะอีกแล้วนะครับผม หลุดอีกแล้วฮะ ยังไม่จบเกมเลยแต่เล่นดีมากเลยนะเบร์นาโดซิวาเกมเนี้ย นะ แม่หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้วโอเคไปต่อเกมที่2นะครับผมไปฮะ โอเค
Portugal take up their starting position ahead of what will be another manic dash towards the finish line.
เกมที่ 2 นะฮะเบร์นา โดซิวา นะเกมแรกเนี่ยโอ้ โห โคตรดี โคตรเจ๋ม ยืนฝั่งขวา ก็ดีเหมือนกัน
Finish line beyond which lies pastures substantially greener,
นะยืนฝั่งขวาก็ดีว่ะ นะถึงจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมก็ แต่มันเติมเกมค่อนข้างสวยเหมือนกัน
substantially more fertile, substantially more lucrative.
นะ ทำเป็นเล่นไปนะ ครับผมมา
They really do want to get off to a flyer here.
เกมเริ่มนะฮะ ไปออกข้างให้เบร์นาโดซิวาฮะ
And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game matters.
ขึ้นไปก่อน ลูกนี้จริงๆ จ่ายเข้ากลางนะ พลาดนะ ครับผม นะลากไม่ตรง
The scene
มาฮะ
Overflows with colour and passion.
มาให้เมสซี่เปิดให้เบนาโดบอลลงได้ไหมอ้าว
As you can see, we've already started here.
โดนชนล้มไม่ได้ ฟาวล์ฮะ เบนาโดปั๊มมาได้ฮะ เมสซี่คืนเบนาโด
Now it's Bernardo Silva.
รอแล้วแทงให้เมสซี่ล้ำหรือเปล่าไม่ล้ำแต่ก็ไม่ถึงเหมือนกันฮะ
Rudiger spots it and entry.
อาทีเบนาโดซิวาพลิ
Bernardo Silva.
กไป แทง นะยังไม่ถึงนิดเดียวฮะ
Hernandez. That is ended up in no man's land.
มาได้ เบนาโด
Now it's Bernardo Silva.
วนไป จังหวะกระชากเนี่ย
That is good.
ยังทำได้ไม่ค่อยดีว่ะ
Super running, sharp movement.
นะ อ้าวถึง
Came up against a defender, though, who was ever so determined.
ปล่อยให้เบนาโด ก็ยังไม่ถึงอีกกู นะ เมสซี่ ฮะ
And it's Neymar.
เบนาโดวิ่งไหม ไปดิแต่
Oh, facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
เกมนี้เบนาโดไม่ค่อยขึ้นเติมสุดว่ะ นะไม่ค่อยขึ้นสุดเท่าไหร่
Oh, and he's through the middle.
นะเบนาโดอีกที เบนาโดให้เนมา
Bernardo Silva.
วนแล้วปั่นก็ยังไม่ได้ฮะ
Need that pace.
มาที่เบลลิงแฮมฮะแทงเบนาโดก็ยังไม่ถึงว่ะ
Shifted upfield.
คือเบนาโดมันเติมสวยอยู่นะแต่คนจ่ายยังจ่ายไม่ถึงฮะ
Hernandez.
โอเค
And the whistle goes for half-time.
เกมครึ่งแรกยังไม่มีผลงานอะไรนะ สำหรับเบนาโด
Perhaps not full of thrills and spills, but
ซิวาในเกมนี้ นะครับผม จ่ายบอลกันไม่ค่อยจะถึงสักเท่า
a game which has been of a very high level,
ไหร่ นะจ่ายบอลกันไม่ค่อยจะถึงสักเท่าไหร่
certainly defensively, as both teams walk off unscathed.
นะ ติดกันอยู่กลางสนามซะส่วนใหญ่นะครับ ผมโอเค
A tight affair,
ต่อเกมครึ่งหลัง
0-0 at the break.
นะครับผมไปฮะ
Well, that was well positioned and well pitched.
เมสซี่ฮะ
They can't hurt with their backs to goal.
เมสซี่ จับบอลจะจ่ายให้เบนาโดซะหน่อยยังไม่ได้อีกที นี่มาครับผมสองคนข้างหน้าว่ะแทงไปเลยก็ยังไม่ถึง
On the eye.
แม่ไปครับผมเบนาโด
Gets it
ก็ยังไม่ได้ อยู่ดีนะฮะ เมสซี่
And it's Messi.
เบนาโดคนเดียวมาอย่างนี้ต้องได้แล้วนะ
Beyond the defence. Oh, shapes to shoot!
ครับโอ้โหติดเซฟ โอ้โห จ่อๆนะครับผมปีเตอร์เช็คนะโอ้โห
And he was there to get a vital touch.
พอเจอตัวเซฟว่ะ
Bernardo Silva really must be thinking what he has to do to score there.
แต่เติมสวยเลย นะครับผม ติดเซฟปีเตอร์เช็คว่ะ นะฮะ น่าเสียดายน่าเสียดาย นะฮะ เบนาโดฮะได้วนเอ้า แม่รู้สึกว่าครองบอลไม่ค่อย
Barrios defending his corner stubbornly, stood up very well to his man.
ถูกใจเท่าไหร่ นะแต่จังหวะเติมเกมมาสวยเลยฮะ มา เบลลิงแฮมอุ้ยหลุด
Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really nice passing.
แต่ จะจ่ายก็ยังจ่ายไม่ได้ฮะโอ้แต่เติมเกมสวยว่ะเบนาโดซิวา
Locatelli. Martinez prepared to back down,
มาครับผม เมส ซี่
and to be honest, that's how it should be.
ฝากเบนาโด รอแล้วแทงทะลุช่องไม่ถึงนะครับผม ได้แล้วเบนาโดไปแล้ว
Portugal have really been terrific at snuffing out the threat. Now something different.
สว ยๆ เปิดริมเส้นมีขึ้นม งเรียบร้อยล้ำหน้าโอ้โห
Chance for the header! And the assistant referee has his flag raised for offside.
เชี่ยเปิดดีแล้ว นะ โหแต่ล้ำจริงล้ำจริงล้ำเยอะด้วยนะครับผมแต่เปิดดีแล้วนะ โอ้โหเบนาโดผมว่ามันดีนะเวอร์ชันเนี้ยได้หมดอ่ะจริงจะปีกหรือว่าจะกลางได้หมดเลยว่ะ ค่อนข้างดีค่อนข้างดี
Listen, it all the way through, but
ดักสวยฮะ ดักสวยฮะเดี๋ยวจะไปยังไง
we might still get a moment of magic,
วนมาก่อนโอ้โห
a mistake or a refereeing decision
คิดนานไปหน่อยนะครับผม
to influence otherwise.
เบนาโดไปเมส ซี่รอแล้วแท
Passes coming off in quick succession here.
ง
Looking for a runner.
เอาถึง
Bernardo
คืนแล้วยิงโอ้โห
There's the shot!
ยังฮะ
On both sides.
โอเค
And that will be the final act.
จบเกมนะครับผมต้องต่อเวลาพิเศษป่ะไม่ต้องดิ
So a tough one to gauge.
อันนี้ฟุตบอลลีกนะครับผมลืมไป
Defensive dominance combined with wastefulness in attack,
แต่เล่น ดีนะ
and the outcome
แต่เสียดายหลายจังหวะ
inevitable.
นะมีโอกาส assist ได้เยอะเลยนะ
Just summarise what we've seen today then, Jim.
ครับผม มีโอกาส ยิงด้วยนะ
Well, neither side could get over the line here.
ฮะแต่ยิงไม่เข้าเบร์นาโดซิ วา
Perhaps one team might be happier, but
นะฮะ ปีเตอร์เช็ค
at the final reckoning, it's honours even and no complaints.
โหตัวแม่ ง เซฟเกินนะครับผม ได้ไป6เกมนี้แต่ผมว่าเล่นดีมากเลยนะ
To end it from me, Peter Drury, and my co-commentator Jim Beglin.
จังหวะ เติมเกม จังหวะแทงทะลุช่องจังหวะยิง แต่ยิงเนี่ยเสียดาย
A very good evening to you all.
ถ้ายิงเข้า ก็จบแต่มันไม่เข้านะคือมันไม่ได้คมขนาดนั้นอะแต่พอยิงได้นะแต่จังหวะจ่าย assist เนี่ยผมว่าเยอะ มีจังหวะ assist เยอะแต่ล้ำหน้าบ้างยิงติดเซฟบ้างโอ้โหแต่เล่นดีว่ะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะจับ assist ก็ว่าได้นะเล่นดีเล่นดีเติมเกมสวยนะเบร์นาโดซิลวาโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปลาบ๊ายบาย Let's